สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเปิดภาพน่าประทับใจล่าสุดหลวงพี่แพทขณะบิณฑบาตแฟนๆอดยิ้มตามไม่หยุดหลังจากนักร้องหนุ่มแพท วรยศบุญทองนุ่มหรือแพท พาวเวอร์แพทเข้าพิธีอุปสมบทแบบเงียบๆเพื่อทดแทนบุญคุณพ่อแม่และความเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นชีวิตใหม่เป็นเวลา สิบห้า วันที่วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารโดยได้รับฉายาทางธรรมกิติยโสแปลว่าผู้มีเกียรติยศน่ายกย่องบทเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งล่าสุดในอินสตาแกรมของคุณอาของหลวงพี่แพท พาวเวอร์แพท ได้โพสต์ภาพของหลวงพี่แพทขณะอยู่ในผ้าเหลืองรับบิณฑบาตอาหารที่ญาติโยมและแฟนคลับนำถวายนอกจากนี้ยังปรากฏภาพที่น่าประทับใจของหลวงพี่แพทที่มีจิตใจเมตตาอ่อนโยนต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายอย่างน้องสุนัขตัวสีขาวจนน้องหมาตัวดังกล่าวถึงกับเดินตามหลวงพี่ไปด้วยทำเอาแฟนคลับดูภาพนี้แล้วอดยิ้มตามไม่หยุดเรียกว่าเป็นเรื่องราวดีๆท่ามกลางบรรดาแฟนคลับร่วมอนุโมทนาสาธุในความเอ็นดูที่มีต่อสัตว์โลกของหลวงพี่แพทขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ